มาสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้พบกับผมภูกับกาชาไปเรื่อยเปื่อยวันนี้เราจะมาเปิด เกม Blade and Soul เราจะเอาฮาริเบลซึ่งผมมี500ไม่สน <laughs> เรามาเพื่อ หาฮาริเบลอย่างเดียว วารีนะ200ขอแค่ฮาริเบล3ตัวทุกคน ปฏิเสธเนี่ย คุโรสกิอิจิโกร่าง ฮัลโหล หมดละ หรือเปล่า โอเคหมดละ <laughs> มาเจอกันคลิปหน้าครับผม แต่ผมกลับมาไง <laughs> แต่ผมกลับมา เพราะว่าผมไปฟาร์มเพชรมา50เพชรเอง โอเคมา2ตัวอุ๊ย ได้แล้ว <laughs> เขาบอกเลยว่าตัวอวยนะนั่นก็เป็นตัวอวย ไว้เจอกันคลิปหน้าครับคลิปหน้าจะเป็นคลิปอะไร ก็รอติดตามชม ขอสนุกกับการรับชมขอให้ทุกคนกาชาดวงดีเหมือนกับผม มาใหม่ๆแล้วเจอกัน